I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถพ่วงนะครับเป็น Scoopy i นะครับตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับเป็นตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับปี 2012 2013 เนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกัน คันนี้นะครับลูกค้าแจ้งออกมาว่ารถเนี่ย สายพานมันหย่อนมันยานหรือว่ามันขาดนี่แหละเขาบอกว่า บิดรถเนี่ยรถเร่งได้แต่ว่าไม่ไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมทำการรื้อเช็คแล้วนะครับผมถอดผมยังไม่เช็คหรอกนะครับก็วัดแรงดันปั๊มติ๊กอยู่กำลังจะเสียบล็อกเตอร์นะครับก็มาถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับเดี๋ยวอาการเป็นยังไงเดี๋ยวไปสตาร์ทกันก่อนเลย กว่าจะติดสตาร์ทติดยากมากนะครับแรงดันต่ำนะครับ ตอนนี้ก็คือวัดแรงดันโอ้โหยางม่วง วัดแรงดันเนี่ยอยู่ที่2ประมาณ 2.2 บาร์นะครับ 2.2 2.3 บาร์นี่แหละนะครับเนี่ย มันก็กำลังเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมแต่ว่าเข็มไม่นิ่งนะครับ รถเนี่ยเดินเบา ถือว่าโอเค แต่พอเร่ง ดับนะครับบิดดับแต่บางครั้งก็บิดหมดไม่ดับนะครับ เดี๋ยวไปรื้อเช็คสาเหตุกันนะครับอันดับแรกเนี่ย ปั๊มรู้สึกจะน้อยอยู่นะครับแต่ก็น่าจะติดขับเร่งได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเสียบด็อกเตอร์ดูก่อน ตอนนี้แบตลูกค้าทำมาเองนะครับ ก็เช็คเบื้องต้นนี่แหละครับเช็คโค้ดเช็คอะไรต่างๆแล้วก็ เช็คหัวฉีด MAP เซนเซอร์อะไรต่างๆของตัวเรือนนะครับ ซึ่งรถลูกค้าเนี่ยเห็นไหม นี่ น็อตตัวกดโซ่ ตัวกดโซ่เนี่ยไม่มีนะครับน้ำมันเครื่องเต็มเครื่องเลยนะครับกรองอากาศอยู่ไหน นี่กรองอากาศก็มาสภาพนี้นะครับ เละเลย ดูสกปรกมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น S ไหนวะ ตัวนี้เป็น S4 นะครับ S4 S5 นะครับก็เป็นออโต้ ตอนนี้ติดโค้ด รหัส 12.1 เดี๋ยวเราลองลบดูไปดูก่อน นี่ก็ลบออกเสร็จแล้วนะครับ นี่ไม่มีขึ้นโค้ดค้างนะครับพอลบไปแล้วรหัส12ก็จะเป็นรหัสของ เซนเซอร์หัวฉีดนะครับปกติเนี่ยต้องเช็คก่อนนะครับก่อนที่จะลบอันนี้ก็ลบไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดกุญแจใหม่นะครับลบไปดูก่อนว่ามันจะหายไหมมันจะยังจะเด้งกลับมาไหมดูน็อตลูกค้า นี่ ไม่ได้ขันตัวนี้มาเลยนะครับเหมือนไปทำมาแล้วนะครับ เหมือนไปทำมาแล้วว่าน็อตฝาวาล์วดู เดี๋ยวเข้าดูอีกรอบ ตอนนี้รหัสโค้ดมันหายนะครับเดี๋ยวตาดูหน่อย รหัสโค้ดมันหายแล้วนะครับ ตัด ตัด แต่ว่าค่อนข้างติดยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่โค้ดใหม่นะครับนี่ การทำงาน รอบค่อนข้างอยู่สูงอยู่นะครับ 1,700 1,800 อุณหภูมิขึ้นปกติ TP 0.0 นะครับINJ นะครับก็อยู่ในค่าปกติอยู่นะครับ 2.8 ถึง 3 นะครับก็ไม่หนาไม่บางไปนะครับในรอบเดินเบา แบตเตอรี่ก็ 13.2 นะครับ ปกติ LTF ก็อยู่ค่าปกติอยู่นะครับเดี๋ยวลองเร่งดูนะครับรอบนี้ ผลสรุปนะครับก็คือรถติดโค้ดนะครับติดโค้ดอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะ ไม่ได้ทำอะไรนะครับลบโค้ดแล้วก็จะหายส่งงานนะครับเราก็ต้อง มารื้อเนี่ยเห็นไหมมันสกปรกนะครับถอดชุดเรือนชุดหัวฉีดออกมาล้างใหม่หมดเลยนะครับทั้งแมปทั้งอะไรนะครับ ค่อยประกอบเข้าของลูกค้านะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำการถอดกันเลยถอดหัวฉีดครับ เบอร์ 10ตัวทีถอดเลย ตอนนี้ก็ลูกค้าเอาน็อตอะไรไม่รู้มาใส่นะครับเห็นไหม มันเป็นหัวปิดนะครับทำให้ทะลุออกมาถอดทั้งสองตัว มาไว้นี่แหละ ออกแล้ว นี่นะครับหัวฉีด ถอดปลั๊กออกเลย ดึงปลั๊กหน่อยกดดึง บีบ บีบตรงนี้บีบตรงนี้ นี่ นี่นะหัวฉีดก็สกปรกอยู่นะครับเราต้องล้างหัวฉีดทำความสะอาดก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ไปเอาเบอร์12มา ตัวเรือนก็จะถอดมาล้างด้วยนะครับดูสกปรกมากนะครับเดี๋ยวมีปัญหาตามหลังนะครับ มีแต่น้ำมันเครื่องแล้วก็จะหาน็อตใส่ลูกค้าด้วยตรงที่ไม่มีนะครับเป็นน็อต ปิดตัวกดโซ่นะครับ12แหวนข้าง นี่เห็นไหมน็อตลูกค้านะครับใส่มาผิดนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ทะลุออกมาดีนะเกลียวไม่เสียนะครับถ้าเกลียวเสียนี่งานหยาบเลย ถอดปลั๊กต่างออกเลย แน่นไขควงมาคันนี้ออกเลย อู้แน่นมากเลย นี่ครับปลั๊กถอดออกหมดเลยนะครับ ไล่ถอดท่อกรองอะไรต่างๆนะครับ อันนี้มันไม่ได้ขันมาหรือเปล่าเนี่ย ก็ถอดไปล้างให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ พอแล้ว มือเล็กๆเอานี้ออกดิ น็อต ถอดสายเล็กออกด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะยกเรือนออกมา นี่ครับหัวฉีดเดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้าง ที่ลูกค้าแจ้งมาก็มีอาการสตาร์ทติดยากนะครับแล้วก็ บิดรถเนี่ยไม่ไปนะครับอุ้ยน้ำมันไหล ทีนี้น้ำมันมันไหลออกนะครับเราต้องถอดสายข้างบนด้วย โอเคออกหรือยังออกแล้ว นี่ ยกตัวเรือนออกมาเลย แน่นจังวะ ยกดิ นี่ครับตัวเรือนดูเห็นไหม ดินนะครับดิน กองก็จะได้ถอดออกไปล้างนะครับ เดี๋ยวปะเกนพวกนี้ก็จะได้เปลี่ยนออก กินอะไรวะเนี่ยทำไมมี2แผ่นวะ ปะเกนใส่มา2แผ่นเลยเว้ย เดี๋ยวโปรแกรมจะเปลี่ยนใหม่ให้ด้วยนะครับนี่ใส่มา2แผ่น ตอนนี้ก็จะเอาตัวเรือนไปล้างนะครับล้างทำความสะอาดถอดแมปถอดอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวไว้ก่อนตอนนี้ กรองอากาศ ท่อกรองแตกนะครับนี่ น่าจะต้องได้เปลี่ยนยกชุดนี้เลย เปลี่ยนสายท่อกรองมัน นี่ เห็นไหมครับหนูมีแต่ดินเห็นไหมมีแต่ดินนะครับเนี่ยนี่ใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้ก็ผ้าเทปพันได้อยู่นะครับหรือว่าเราจะ เอา ยางนะครับเชื่อมก็ได้นะครับถ้าลูกค้าไม่มีงบนะ ตอนนี้ก็จะขูดประเก็นออกเปลี่ยนต่างๆออกนะครับตอนนี้ก็หาน็อตใส่แค่นี้แหละไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ตามปลั๊กก็จะล้าง ออกนะครับเดี๋ยวเราไปล้างตัวเรือนขูดประเก็นดีกว่านะครับ นี่ ตามแมปตามรูอะไรต่างๆส่วนพวกนี้ไม่ต้องถอดแมปล้างก็ได้นะครับเพราะว่า มันมีโอลิงอยู่ฝุ่นไม่เข้าหรอก หรือว่าจะถอดล้างก็ได้ไป ตอนนี้เดี๋ยวหัวฉีดล้างอยู่นี่ตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ จะประกอบกันต่อเลยนะครับ นี่เรือน ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการประกอบเลยนะหัวฉีดก็ล้างทำอะไรระบบข้างในเสร็จแล้วนะครับ ข้างนอกอาจจะล้างไม่ค่อยออกนะครับแต่ข้างในสะอาด 100% นะ ติดเครื่องให้ฟังด้วยนะครับประกอบเข้าไปแล้วเป็นยังไง ต้องได้ ตอนนี้จะทากาวนะครับ เกณฑ์ผมไม่มีผมลอกปากเกณฑ์ออกแผ่นหนึ่ง อุ้ยโดนกล้อง อย่าให้มีน้ำมันนะครับเวลาทากาว รั่วเหมือนเดิมนะครับ กาวต้องติดทุกจุดนะครับ น็อตนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับหาใส่ให้เรียบร้อย ได้บอ
เราบ่เห็นรูสอดมันข้างหลัง
เอาบล็อกไงบล็อกขัน
ว่ามันเข้าหลังไปมันไปมัน
เข้าแล้วบล็อกขันเลยบล็อกขันดู จับลูกบล็อกแหมขันไหม
มันบ่แม่นปอกแขนซื่อๆมันเป็นอิหยังบุ
หมายถึงจับลูกบล็อกเนี่ยจับลูกบล็อกเนี่ยขันเนี่ยเอาลูกบล็อกออกมาเนี่ยขันเนี่ย
อืม
ว่ามันเข้าไหม นั่นแหละ นี่หากาวเสร็จแล้วก็ประกอบเลย เฮ้ย ตัวล็อกสายยังไม่ได้ใส่ ดูแป้นคอรีดด้วยนะครับไม่มีฝุ่นนะ ตัวนี้ใส่ผิดรุ่นหรือเปล่า ไม่ผิดหรอกไม่มีแป้น แตกหมดแล้วพวกนี้นี่ น่าจะเปลี่ยนใหม่ แต่ลูกค้าดันไม่เปลี่ยน บันไฟเบอร์ไม่มีนะครับลูกค้าไม่มีมาเลยผมก็ไม่มีใส่ให้นะครับ ถึงมีลูกค้าก็ไม่น่าใส่หรอกผมคิดว่า ลูกค้าขี้เหนียวนะครับ ตอนนี้ก็ขันให้ด้วยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ขันมา โอเค ปูปรับตั้งรอบเดินเบา เดี๋ยวมาดูด็อกเตอร์ ตอนนี้ถอดปลั๊กไปนะครับ จะได้ลบโค้ดหน่อย ออโต้ ปล่อยมันลบโค้ดไป ไล่ขันน็อต นั่นแล้ว เดี๋ยวรอขันกองเสร็จก่อน ใส่ผ้ากองใหม่ด้วย ใส่ผ้ากองใหม่ด้วย เอาดูไม่ใส่ยิง จับไป โอเค เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ลบโค้ดไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวมันติดเครื่องดูกัน เดี๋ยวรอแรงดันปั๊มขึ้นกัน น้ำมันหมดถังแล้วมั้งเนี่ย แรงดันไม่ขึ้น ก็ไม่มีแรงเลยนี่ เหมือนน้ำมันไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่ ล้างระบบใหม่ เมื่อกี้ยังเร่งวอดอยู่เลย ไม่วอดแล้ว แต่ว่าแรงดันปั๊มติ๊กอะมันต่ำนะครับ เดี๋ยวขอใส่สายคันเร่งกัน ใส่สาย ใส่สายเลยครับ หัน เฮ้ยนี่ใส่ไม่ตรงนี่ หัวไม่เข้านี่เห็นไหมนี่ถอดออกไหม เกี่ยวน็อตหวานหมดแล้ว เบอร์12มันนะ โอเคตัด ง่ายขึ้นอยู่ ล้อมันโดนพื้นนะครับ ตัดไหม โอ้โหทีเดียวติดครับรอบนี้ โอเคพอ เดินนิ่งๆครับใสๆเลย รอบนี้ ลองสตาร์ทรอบดิสตาร์ทเท้าเนี่ย ทีเดียวติดครับรอบนี้ทีนี้เสร็จมาแล้วนะครับ รอบสูงไป อ่ะ ผลสรุปนะครับรถคันนี้เจ้าScoopy i ตัวเก่านะครับไฟเลี้ยวบังลม ก็มีอาการติดโค้ดมานะครับแก้ไขก็คือลบโค้ดไปลบโค้ดติดโค้ดที่หัวฉีดนะครับรหัส12นะครับ ก็แก้ไขล้างระบบของหัวฉีดนะครับล้างหัวฉีดใหม่แล้วก็ ไล่สายน้ำมันออกใหม่แล้วก็ล้างชุดเรือนอะไรต่างๆนะครับเพื่อไม่เกิดการ มีปัญหาในภาย ภาคหน้าในระยะยาวนะครับเพื่อที่จะให้ไม่ส่งผลกับตัวอื่นนะครับอาทีตอนนี้เป็นหัวฉีดเราแก้หัวฉีดไปไม่ดูแมปไม่ดูไม่ล้างพวกนี้ก็อาจจะเป็นตัวนี้ในต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ปัญหาก็มีดังนี้เลย นี่ก็ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบชาร์จแบตให้ลูกค้าใหม่นะแบตลูกนั้น นู่นแบตลูกนู้น ลูกโตๆนู่นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมชาติขอบคุณครับ